สวัสดีด้วยจ้ะเอ้ย Tutaphafan จ้าพ้อกันอีกแล้วอยู่สวนหลังบ้านค่ะ อากาศดีเอ้ยนภาเอ็ดแต่มื้อนี้เอ้ยนภานั่งตากแดดค่ะ มาค่ะแดดน้อยนึงก็ยังดีเนาะค่ะเนาะสดชื่นเด้อจ้ะ นั่งตากแดดอยู่น้ำสวนค่ะ เมื่อกี้นี้ก็พานั่งอัน กินกาแฟเนาะค่ะเนาะวันนี้ออกมานั่งตากแดดแดดมันยังออกอยู่ ก็เลยอันก็ใช้คุณค่าของอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะคือมันมีความหมายแม่นบ่ ก็มาอันเอ้ยก็มาเบิ่งเมื่อกี้นี้พันรถทางรัฐบาลนะคะเพิ่นมาทำความสะอาดสวนหลังเหือนเอ้ยนี่ทางนี้มันเป็นปาร์คกันน้อยนึงอยู่อยู่ข้างหลังค่ะ มันเป็นสวนอันที่ว่าเด็กน้อยยินใช่ค่ะ เพิ่นก็เลยมาทำความสะอาด มาพันรถมาตกหล่มตุกตก ตกขี้ดินอัน เพิ่นเอิ้นแต่บ้านเฮาขี้ดินมันอันมันล่มเนาะ ขี้ดินเพิ่นเป็นขี้ดินอ่อนนะคะ ก็เลยเห็นอัน หมู่เพิ่นมาซอยกันสี่ห้าคนพุ่นเนี่ยค่ะเมื่อกี้ก็ได้ เห็นเพิ่นโทรศัพท์เอาก็มาเห็นปั๊มอยู่อัน เอารถขึ้นรถลงนี่อันประมาณยี่สิบนาทีได้ หลังจากนั้นก็เลยเอาอัน พัวบ่บ้านเฮาเอาพัวมาตักขี้ดินทางหน้าล้อเพราะว่าล้อมันจมซะล้อทางหน้ารถมันจมเอ้ยก็ไปเบิ่งเด้อค่ะ เอ้ยก็ถ่ายลงคลิปน้อยนึงเอ้ยก็ได้ก็บ่เยอะดอกค่ะเพราะว่ามันเพิ่นทำงานมันก็กะไหลเนาะค่ะเนาะพาเฮาน่ะไปถ่ายก็ เข้าใจเพิ่นอยู่แต่ว่า เพิ่นก็บ่เห็นเว้าเตอเด้อค่ะเอ้ยก็เพิ่นลงเอ้ยก็บ่พยายามถ่ายเพิ่นน่ะค่ะก็เว้นแต่เพิ่นน่ะย่างมาเข้ากล้องอัน ที่เอ้ยก็ตั้งกล้องไว้ก็เฮาก็ลบบ่ได้เนาะค่ะเนาะท่าน ก็ เห็นอันเอาอัน เอารถไปข้างหน้าข้างหลังถอยหน้าถอยหลังเนาะค่ะเนาะมันนี่มันบ่ขึ้นจักเทื่อเด้อค่ะ มันบ่ขึ้นก็เลยอัน เอาโทรเอาหมู่มาเด้หมู่สะประมาณสี่คนเลยว่าสี่คนที่เอ้ยเห็นนะ ก็เลยมาดึงกันปะโถปะถ่ายแล้วค่ะมาดึงกันขึ้นอัน เพราะว่าเพิ่นก็เอาอันนั้น ขี้ดินตักขี้ดินทางหน้ารถออกก็เป็นหลุมเบ้อเร่อเลยค่ะทางหน้านี่ ไปแล้วค่ะอันนี้ก็เมื่อกี้นี่ ไปเมื่อกี้นี้ก็เลย เอาโชคดีไปเนาะค่ะเนาะ ก็อุบัติเหตุว่างั้นเถอะไป อุบัติเหตุในการทำงานเนาะค่ะเนาะดีที่ว่าคนบ่ได้อัน บ่ได้เป็นเตอมีแต่รถอันล้อรถมันมันจมดินดินมัน ดินมันอ่อน ล้อรถจมดินนี่ก็แห้งขับแห้งเบิ้ลก็แห้งจมเด้อค่ะเอ้ยไปเบิ่ง เพิ่นขับเบิ้ลเลยจมลงไปเลยทีแรกก็บ่ได้เห็นอันนั้น ก็เห็นว่าน่ะขับผ่านไป เพิ่นบ่เป็นคือเฮาเว้าซะเนาะเอ้ยก็เลยเอ้า อยู่ดีเพิ่นมาเฮอรถล้อรถจมดินรถเพิ่นเลยไปเบิ้ลมันเลย ยิ่งเบิ้ลยิ่งอันทางหน้ามันเลยจมลงเต็กค่ะมันก็เลยเป็นอันลุบลงไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นอัน สงสัยน่ะตกกระใจเอ้ยว่าเพิ่นก็เลยอันนั้นเบิ้นออกเพิ่นก็สงสัยน่ะอยากหายเห็นจมอยู่เด้เอ้ยก็บ่ได้อันนั้นพันดอกเอ้ยก็ซอยเตอพันบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าอัน เฮาอันอันนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันต้องใช้แรงคนคำบ่แรงคนอันซอยผักก็ต้องใช้รถดึงเนาะค่ะเนาะอันพอดีหมู่เพิ่นมา สามสี่ คนก็ อันนั้นพระโถพระถายอย่างใหญ่ค่ะเอาอันกลุ่มกันเพียเพิ่นล้อรถเพิ่นน่ะอันขึ้นจากอันนั้นแล้วไปรถ เรียบร้อยค่ะสงสัยไปหม้องอื่นบัดนี้ค่ะเพราะว่าที่ดินมันล่มมันก็เอารถเข้าบ่ได้ซินี่นะ ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะการทำงานแม่นบ่ อันนี้ก็ ปานมานั่งอัน เบิ่งแม่เอ้ยตุ๊กตาก็ได้เนาะว่าน่ะพามานั่งตากแดดบ่เว้าเตอเพิ่น เว้าไปซะเยอะเลยเอาก็บ่เป็นเตอค่ะอันเหตุการณ์นั้นข้างหลังบ้านที่เกิดขึ้นนำเฮือนเอ้ย Tutaphafan มื้อนี้ แบบบ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะ เอาคำพ่อมินพี่น้องเบิ่งคลิปเอ้ยก็สิเห็นว่าเอ้ยถ่ายลงอยู่เอ้ยถ่ายอันรถถังรัฐบาลที่เพิ่นมาตกหลุมนำเฮือนหลังเฮือนเอ้ยนี่ อ่ะวันนี้ก็ซ้ำนี้บ่ค่ะเนาะมันน่ะหึงบ่เพิ่นน่ะมาเบิ่งเอ้ยพี่รัก เพิ่นน่ะมาเบิ่งเอ้ยตุ๊กตาอันหลายแท้เนาะเพิ่นน่ะแม่นบ่ว่าโอ้ยแล้วจักเราเว้าเตอเว้าไปเต็กบ่ได้เด้อค่ะเอาหยุด ก็ต้องหยุดก่อนเอาเจอกันคลิปหน้าจ้า คำแดดจ้าจ้าเอ้ยน่ะผ่านนั่งตากแดดเด้อสวัสดีเด้อจ้า